สร้างแลนด์มาร์ค แค่นี้แหละ วี่ลอยขึ้นไปเลย อาจจะฮึบ อะไร อ้าว เออคุณพี่ครับ ตรงนี้มีที่ว่างจอดไม่มาจอดล่ะ <laughs> อยู่ดีต้องการที่ตรงนี้เฉยเลยนะครับ อ่าให้มินาซังคอนนิจิวะวาตาชิวะซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Gas Station Simulator part ที่ สิบเก้า กันแล้วนะครับ ใกล้ถึงช่วงสุดท้ายของการเล่นซีรีส์นี้กันแล้วนะครับ อ่ะก็สำหรับตอนนี้นะครับ เรื่องของความท้าทายหรือ Challenge เนี่ย ตอนนี้จะเห็นว่าผมจะขาดเหลือแค่การเติมเชื้อเพลิง การเช่าอุปกรณ์ แล้วก็มีการล้างรถนั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าหากว่าปล่อย gameplay ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจำนวนมันก็จะค่อยๆเยอะขึ้นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการตกแต่งปั๊มน้ำมันของเราเนี่ยให้มันดูดีกันเสียหน่อยนะครับ มันจะมีการอัปเกรดอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าผมแทบจะแบบไม่ได้เล่นแบบในทั้งตัวเกมหลักกันเลยนะ นั่นก็คือมันจะเป็นการตกแต่งสร้างแลนด์มาร์คอ่าใน part นี้ผมจะมาเน้นการสร้างแลนด์มาร์คกันนะครับผมอ่าซึ่งแลนด์มาร์คเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างเลยนะมันจะเป็นทั้งตัวแบบอะไรเนี่ย เอาท่าทางพิธีกรรมมีม้าในที่เคยซื้อกันไปใช่ไหมจะมีตัวกอริลลาอาตันอาตาไม อะไรอะ <laughs> แล้วแบบมีหมายเลขหกสิบหกที่เป็นถนนของอาสถานีปั๊มน้ำมันเก่าของเรากันด้วยนะครับซึ่งใน part เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพยายามซื้อตัวแลนด์มาร์คเนี่ยให้ได้มากที่สุดก็แล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เงินมากขนาดไหนในการอัปเกรดนะ เพราะบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เงินที่ค่อนข้างจะมหาศาลนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราจะเริ่มจากอะไรดี เราเริ่มจากอะไรดีเนาะเริ่มจากการสร้างแลนด์มาร์กก่อนเลยกันละกันนะครับ ความจริงมันจะมีตัวเลือกที่จะให้แบบไปทาสีไปตกแต่งตัวร้านนะแต่ขอเริ่มจากการสร้างแลนด์มาร์กกันก่อนนะครับอ่ะก็เริ่มจากซ้ายไปขวาเลยไหมอ่ะเริ่มกันทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจากแรกก็คือมันจะเหมือนกับเป็นบ้านพิธีกรรมอะไรสักอย่างราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สถานที่สักการะของชาวเกาะที่สักการะเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ชุนชูมาชูนะครับ อ๋อโอเคทำการซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ โอ้ โอ้แล้วซื้อต่อมันจะมีกำแพงเหรออ้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเจ้าตัวพิธีกรรมที่ว่านี้เนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของโลก อ๋อนั่นเหรอ โอ้โอ้ยเห็นชัดเลยแฮะ อ๋ออยู่ที่ตรงบริเวณด้านหน้าจุดล้างรถกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ใหญ่เหมือนกันนะ อ่ะคำถามคือเข้าได้ไหม <laughs> เปิดประตู เปิดประตู เข้าไม่ได้นะครับ กดอะไร action อะไรก็ไม่ได้กันเลยนะ คืออารมณ์เหมือนแบบเป็นห้องละหมาดป่ะ เออ น่าจะอารมณ์แบบเหมือนกับเป็นห้องที่ใช้ในการสวดมนต์พิธีอะไรกันอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ก็เป็นขั้นแรกของตัวแท่นพิธีอันนี้ แล้วทีนี้เรามาดูขั้นต่อไปกันดีกว่านะครับ เพราะว่าขั้นต่อไปเท่าที่เห็นเมื่อกี้นี้เนี่ย มันคือการที่เป็นการสร้างรั้วเพิ่มเข้ามาใช่ไหม ราคา พันห้าร้อย เหมือนเดิมกันเลยนะครับ เป็นขั้นที่สอง อ๋อ ก็คือมีอะไรนะ มีรั้วหนาม มีตัวอะไรนะหน้ากากตัวหินอันนี้เพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับ โอ้โห อ๋อเป็นแค่ด้านหน้าเนาะไอตัวรูปปั้นอันนี้ นี่มีจุดไฟสวยงามกันด้วยนะครับ แล้วทำอะไรได้เหรอ ก็แค่นี้แหละ <laughs> มันเป็นของแบบว่าใช้ได้เชิงการตกแต่งนะครับ ซึ่งเอาตามตรงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ถ้าเรามีการซื้อแลนด์มาร์คเยอะตกแต่งเยอะเนี่ย มันทำให้ลูกค้ามาเยอะหรือเปล่า อันนี้ก็คงต้องแบบว่าลองซื้อกันทุกอย่างกันดูนะครับ อ่ะทีนี้ลำดับต่อมา ลำดับต่อมาก็จะเป็นตัวเสาไม้ที่อยู่ตรงด้านหน้าเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็คือมาเน่ ซึ่งเราก็สามารถซื้ออันที่สอง สาม ต่อได้แบบในทันทีกันเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกเปิดปิด เอ้ย อ๋อ อ๋อ ปิด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ มาเน่เนี่ย เราปิดอันแรกไม่ได้ ถ้าปิดอันแรกปุ๊บ มันหายไปเลย <laughs> เราเปิด หนึ่ง สอง สาม ได้ ปิด สอง ได้ ปิด สาม ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคิดจะปิด หนึ่ง เนี่ย มันจะหายไปทั้งหมดเลย อ๋อ อย่างนี้ก็ได้ด้วย คือจะเป็นต้องมีมาเน่หมายเลขหนึ่งเสมอนั่นเองนะครับ ก็ไปขอแต่งที่ด้านหน้ากันไปเลยเนอะ ราคาแค่ ห้าร้อย เอง อ่ะ แล้วก็ถัดมากอริลลาอาตาไม รูปปั้นที่เป็นสัญลักษณ์ของราชาท้องถิ่นในป่า อ๋อ สัตว์ป่าอะไรนะ คิงของสัตว์ป่าที่เนี่ย ไม่ใช่สิงโต แต่ว่าเป็นกอริลลาแทนนะครับ อ่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ อ่า แล้ว อยู่ตรงไหนล่ะ โอ้โห อยู่ที่ทางเข้าปั๊มกันเลยเหรอเนี่ย กับเจ้าตัวกอริลลาตัวนี้นะครับ แบกรถแล้วก็ อุ๊ย อ๋อ ถือป้ายเวิร์กช็อปด้วย <laughs> อย่าบอกแล้วว่า อย่าเป็น อย่าเป็น อ่า คนซ่อมรถเหรอ เออ ดีต้องการพนักงานเพิ่ม <laughs> ดูนี่สิครับ The beach is my happy place โอ้โห beach เป็นที่ความสุขของฉันใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ห้ามผ่า ห้ามคนผ่านเอา อ๋อ หมายถึงว่าห้ามผ่านเข้าไปในป่าใช่ไหมอ่า โอเค ก็แบบเป็นของประดับสวยๆกันไปนะครับ อ่ะ เราก็ไปทำการอัปเกรดกันต่อ อ๋อ ใช่ เกือบลืมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ตัวลอตเตอรี่นะครับ ผมได้ลองรีเวนต์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเขาเนี่ยแจ็คพอตหนึ่งหมื่น <laughs> แจ็คพอตหนึ่งหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วดูนี่สิ นี่ได้รายรับของตัวมา สองหมื่น แล้ว โอ้ ในที่สุดผมก็ได้เงินคืนมาเสียที แต่ว่า พี่ครับทำไมไม่เดินอ่ะ <laughs> หายไปไหน <laughs> อ๋อ มีมีการล้มลงด้วยอ๋อเมื่อกี้พี่เขาน่าจะแบบเข้าแถวอยู่อ๋อคือเวลาเข้าแถวนะครับมันไม่สนว่าใครจะมาก่อนคือมันเข้าแถวจอมาก่อนประมาณนี้นะครับอ่านี่จะเห็นว่าเงินเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญแล้วตอนเนี้ยผมได้เงินไป สองหมื่น แล้วโอ้สุดยอดมากอยากรู้เทคนิคไหมครับทุกคนเทคนิคก็คือเซฟเกมและถ้าจะพอร์ตแตกก็โหลดใหม่ <laughs> อันนี้ผมลองทำเล่นๆในช่วงหลังไมค์นะครับลองดูว่าเออตัวเกมมันมีการล็อกผลลัพธ์หรือเปล่าผมปรากฏว่าไม่มีนะตัวเกมไม่มีการล็อกผลลัพธ์นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าหากใครที่เออมันแบบยังไม่ได้กำไรเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีการโหลดกลับมาได้แต่ก็อาจจะต้องเสียเวลาเล่นกันสักหน่อยประมาณนี้นะครับอ่ะตรงนี้ก็ปล่อยให้เขาเล่นหวยกันไปแล้วเราไปทำการอัปเกรดกันต่อดีกว่า แลนด์มาร์กอย่างต่อไปนั่นก็คือเข็มพังพรนั่นเองนะครับซึ่งมีถึงหกอันเลยเหรอ ถ่ายโอนใช้บรรยากาศจากเส้นทางหกหกไปยังเกาะสวรรค์ อะไรเนี่ย <laughs> คำแปลไทยแปลกๆดีเหมือนกันนะครับราคาถูกด้วยนะราคาแค่สองร้อยห้าสิบเหรียญเท่านั้นเองนะครับอ๋อ อ๋อขั้นแรกเนี่ยมีเข็มแล้วก็จะมีรถเสียบอยู่นะครับแล้วถ้าหากว่าอัปเกรดตอนเนี้ยมันจะมีรถงอกเพิ่มมาเรื่อยๆหรอ แล้วก็เป็นตัวเสาเข็มที่อยู่ตรงบริเวณหน้าร้านด้วยนะครับไหนไปดูหน่อยซิ อาจจะเห็นนะครับว่าเป็น แท่งไซโคเจ็ตอาร์มสตรอง <laughs> อ๋อแล้วก็ตอนนี้มันจะมีรถซากเก่าๆอยู่หนึ่งคันนะครับแล้วเราก็สามารถเพิ่มจำนวนคันเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆได้อย่างนั้นเหรออ่ะลองหน่อยสิ ทำการอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับสองร้อยห้าสิบเหรียญ อ๋อก็คือเขาเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อจากเข็มพังพรไปเป็นเข็มรถกันแล้วนะครับแล้วเราก็จะสามารถเพิ่มรถเนี่ยสูงขึ้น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 เน่ แล้วก็ความจริงด้านหลังด้านนู้นเนี่ยมันก็จะมีซากรถอะมาเพิ่มเติมกันด้วยนะครับอ่ะงั้นก็เข้าสู่ชิ้นต่อไปเลยกันละกันเดี๋ยวมาดูรถเดียวนะต่อมาก็จะเป็นยามแกะสลักหินนะครับรูปปั้นหินแห่งกองทัพหัวกะทิของเทพผู้ยิ่งใหญ่ ครับท่าน อืมครับท่าน <laughs> ทำไมต้องต่อท้ายด้วยครับท่านด้วยนะเนี่ยอ่าราคาเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญนะครับสำหรับยามแกะสลักหินอ๋อแล้วก็เพิ่มแถวหลังและแถวนู่นด้วย <laughs> โอ้โหอยู่ตรงด้านซ้ายนะครับเผื่อใครไม่เห็นโอ้โหเลยได้ว่าเพิ่มกันแบบรัวๆกันเลยอ่ะทีนี้เราไปดูกันหน่อยสิเริ่มจากตัวเข็มเสารถนะครับนี่จะเห็นว่ามีรถเนี่ยกองเป็นพเนินถูกเสียบไปแบบนี้นะครับและอีกด้านหนึ่งอ่ะ อ๋อนี่ครับมันก็จะเป็นเหล่าซากรถอุ๊ยวาร์ปกลับไม่ใช่นั้นถูกส่งกลับไปยังปั๊มน้ำมันอ่าอ่า อันนี้ก็คือเป็นระบบที่กันคนตกแมปนะครับ <laughs> ถ้าออกมาจากแมปมากเกินไปก็โดนดีดกลับมาแบบนี้อ่ะแล้วก็สลับตัวยาม ยามอยู่ฝั่งไหนอ่ะ ภูเขาตรงนี้ป่ะอ่ะนี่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 ไงนี่ครับมันจะเป็นตัวหน้าเหมือนโมอาใช่ไหมก็จะเป็นยามที่มาอยู่ตรงบริเวณจุดโต้คลื่นตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นชั้นแรกใช่ไหมและน่าจะเป็นชั้นที่สองแล้วก็ที่สามเนี่ยอยู่นู่นเลยนะครับ <laughs> อยู่อย่างไกลกันเลยทีเดียวอ่ะก็เป็นของแต่งในขั้นนี้นะครับอ่ะอย่างต่อไป อย่างต่อไปโอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะลองสร้างประดับแรกๆกันเลยนะครับมันจะเป็นหมู่บ้านเผ่าที่เหมือนกับจะมีกระท่อมลอยน้ำเนี่ยเพิ่มเข้ามานะแต่ว่า คำอธิบายนี่มันอะไรเนี่ยหมู่บ้านเผ่าชุนยาชุนชิวสามารถเข้าโรงพยาบาล ฮะได้โดยเฉพาะถ้ามีคนต้องการใช้เงินบนเกาะของเขารีสอร์ทของนักท่องเที่ยวดูเหมือนจะเติมเต็มให้กับความต้องการอย่างสมบูรณ์แบบ และเกี่ยวอะไรกับพระเจ้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับอ่ะราคา หนึ่งพัน เหรียญอ๋อ แล้วจะงอกไปแบบหมู่บ้านยาวไปเรื่อยๆเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขั้นแรกก่อนนะครับอยู่ตรงไหนวะ อยู่ฝั่งไหนเอ่ยฝั่งซ้ายป่ะอ่ะอยู่ที่ฝั่งซ้ายนู่นเลย นี่ตรงนั้นจะเป็นกระท่อมที่เราไม่เคยมีมาก่อนกันเลยนะครับไหนขอไปดูหน่อยซิเออคำถามคือมันไม่ไกลไปใช่ไหม <laughs> ผมกลัวว่ามันจะไกลเกินไปนะครับโอ้มันคือแบบ ที่พักรีสอร์ทเลยอ่ะเออความจริงตรงเนี้ยผมมองว่ามันควรจะแบบไปในเชิง gameplay นะแบบว่าเออมีการให้คนมาพักผ่อนที่สวนตรงนี้กันได้อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันจะเป็นแค่ของตกแต่งเท่านั้น <laughs> มันเป็นแค่ของตกแต่งนะครับประตูประตูอะไรก็เปิดไม่ได้ด้วย โอ้โอ้แต่ยังดีที่ว่าเรายังเดินมาตรงนี้ได้อยู่นะครับแบบว่าจะมาถ่ายรูปชิลๆอะไรตรงนี้ก็ยังพอทำได้อยู่บ้างเลยเด้ออ่ะนี่ก็จะเป็นการอัปเกรดโซนหมู่บ้านเพิ่มเติมที่ ใช้งานไม่ได้ อ่ะทีนี้เราก็มาทำการอัปเกรดหมู่บ้านกันต่อเลยนะครับก็จะราคา หนึ่งพัน หนึ่งพัน และ หนึ่งพัน โอ้โห อุ้ยอันที่สามเนี่ยต่อไปยาวแล้วนะอันที่สี่ยาวยิ่งกว่า <laughs> โอ้โห ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยอ่ะแล้วก็อย่างถัดมานะครับของสุดงงน้ำตกสายลุงอะไรวะน้ำตกที่ถูกตัดออกไปเป็นเวลานานสามารถ เออนานสามารถด้วยความช่วยของคุณอีกครั้งตกแต่งภูมิทัศน์ใกล้เคียงอีกครั้งแล้วก็หน้าหน้าจู เออ อะไรเนี่ย <laughs> คำแปลไทยเรียงไวยากรณ์ผิดหมดเลย <laughs> เอาเป็นว่ามันคือน้ำตกที่อยู่ห่างไกลซึ่งอ่ามันจะแบบเป็นสีลุ้งเหรอ อืมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่าราคา สามพันห้าร้อย เหรียญโอ้โห เงินแทบเกลี้ยง <laughs> เงินแทบเกลี้ยงกันเลยนะครับอ่ะแล้วก็อย่างถัดมาก็จะเป็นการแกะสลักไม้ครั้งที่หนึ่งก็คือจะเป็นที่บริเวณด้านหน้าปั๊มของเรานะครับราคาแค่ห้าร้อยเองนะเนี่ยอาจทำการซื้ออ๋อมีสองฝั่งไปด้านซ้ายไปด้านขวาก่อนแล้วก็เอียงหนึ่งก็จะเป็นทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับอ่ะเราก็ไปดูกันหน่อยสิทดา และนี่ก็คือไม้แกะสลักที่ด้านหน้าปั๊มทั้งสองฝั่งนะครับแต่ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนอาจจะมองยากกันสักนิดนึงแต่ก็น่าจะเห็นอยู่เนอะดูสิ แกะสลักสวยงามมีความขลังแสงไฟ นี่ไฟก๊าซใช่ไหม <laughs> แสงดูแปลกๆดีเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็สลับน้ำตกเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนู้นนะครับผมน้ำตกที่เรียกได้ว่า ก็น้ำตกอะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้มีเป็นสีรุ้งอะไรนะครับเอ๊ะหรือว่ามันจะมีบางเวลาที่เราจะเห็นสายรุ้งหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวถ้าเห็นเดี๋ยวก็ค่อยมาอัปเดตกันละกันนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นการอัปเกรดตัวแลนด์มาร์คมาระดับหนึ่งแต่ว่าเงินแทบเกลี้ยงอ่ะ <laughs> เงินที่เก็บมาในช่วงหลังใหม่ตอนนี้ได้แล้วว่าแทบจะหมดเกลี้ยงกันแล้วนะครับโอ้เหลือแค่เจ็ดอย่างเองเหรออ่ะอีกแค่เจ็ดอย่างก็จะครบยี่สิบเก้ากันแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ก็คือจะเหลืออะไรบ้างเนี่ยมีสุสานเรือมีปูวาปูวาปูวาอีวี <laughs> มีนะอ่าชั้นมหาวาชิลมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งก็คือจะเป็นหมอผีแกะสลักอ๋อก็เหมือนกับเป็นไม้แกะสลักแต่อันเนี้ยอยู่ที่ตรงบริเวณคาวอตที่ตรงลานรถของเรากันเลยนะครับอ่ะราคาห้าร้อยอ๋อแล้วก็นั่นก็คือจะเป็นจุดที่เป็นทางออกของปั๊มอ๋อแยกกันเหรอเมื่อกี้นี้เราซื้อแกะสลักไม้ที่เป็นทางเข้าคราวนี้ก็เป็นทางออกของปั๊มกันบ้างนะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นชั้นมหาวชิลมนะครับ ใครหาคำไทยมาเนี่ย <laughs> คำไทยสุดยอดมากกันเลยนะครับประติมากรรมเทพอ่าฮะที่ตั้งใจจะนำเสนอภาพวัสดุของเทพผู้พิการอ๋อแกพิการเหรอ <laughs> เพิ่งรู้ว่าแกพิการนะครับอ่าราคา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเลยนี่มีการติดป้าย Tidal Wave กันด้วยนะเนี่ยอ่าแล้วก็ถัดมาจะเป็นปูอ่าเงินไม่พอนะครับปูนี่ราคา สามพันห้าร้อย เลยนะแล้วก็สุสานเรือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอ้แล้วก็จะอัพต่อได้ด้วย โอเคงั้นก็ขอทำการเก็บเงินกันก่อนนะครับระหว่างนี้เราไปดูของใหม่กันเลยสิมันคือตรงไหนนะ ตรงเทพน่าจะหน้าปั๊มปะ น่าจะเป็นบริเวณหน้าปั๊มละเมิงอันนี้จะเป็นจุดแกะสลักนะครับอ๋อนี่ไง อ๋ออยู่ข้างๆจุดแกะสลักไม้ตอนแรกกันเลยนะครับนี่ เนี่ยสวยงามเป็นที่แบบหัวเป็นภูเขาไฟด้วยนะ <laughs> หัวเป็นภูเขาไฟแล้วเราก็ติดป้ายตัว Tidal Wave เอาไว้ด้วยนะครับมีดอกพวงมาลัยฮาวายแขวนประดับด้วยเนี่ยโอเคก็สวยงามดีมีการเพิ่มของแต่งให้กับปั๊มของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวขอทำการเก็บเงินกันก่อนโดยการ งานรถ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมีเงินทุนมากพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างแลนด์มาร์คให้ครบกันเลยดีกว่า เริ่มจากตัวปูวา อี วี นะครับ รูปปั้นสัญลักษณ์ของปูยักษ์ที่ครั้งหนึ่งเคยปกป้องเกาะจากฉลามกระหายเลือด นั่นคือสิ่งที่คุณเห็น อ๋อ เจ้าปูนี้เคยแบบเหมือนกับเป็น guardian เป็นผู้พิทักษ์นะครับ แหม มีเรื่องราวซะด้วย <laughs> ราคา สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนั่นก็คือสุสานเรือนั่นเองนะครับ ก่อนที่ถือว่าถูกสาปและเรืออับปาง แสดงเพียงวิธีที่ยากมันอะไรเนี่ย จะแล่นเรือในน่านน้ำรอบๆ ก็คือเหมือนกับว่าเรือแบบที่แล่นแถวๆเนี้ยส่วนใหญ่มันจะอับปางแล้วก็กลายเป็นสุสานเรือนั่นเองนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ อ่ะ เอาให้ครบแล้วกันนะครับ ขั้นสอง ขั้นสาม โอ้โห แล้วก็ อุ๊ย เอาไม่เอาคำสั่งด้วยเหรอ Lover of Ocean Art นี่ มีการปลดล็อก Achievement กันด้วยนะครับ ของดี อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้องปู อ๋อ น้องปูคืออยู่ที่ตรงอะไรนะ ตรงกลางระหว่างโกดังร้านแล้วก็จุดพักของพนักมาพนักงานกันเลยทีเดียวนะครับ ดูสิ งอสวยงามตะการตานะครับ อ่ะ แล้วก็สำหรับสุสานเรือ สุสานเรือจะอยู่ที่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็คืออยู่ก่อนอ่าตัวหมู่บ้านที่เราได้มีการอัปเกรดกันไปเลยเด้อนี่ อ๋อ เป็นแลนด์มาร์คจริงๆเลยนะครับ แบบเป็นสุสานซากเรือนะครับ จากนั้นก็จะมีจอมเวทอ่ามาทำความสะอาดอีกทีหนึ่งอ่าไม่ใช่ <laughs> ดูไม่มากไปแล้วเนี่ยผมอ่ะตอนนี้ถึงไหนกันแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมก็ทำการซื้อแลนด์มาร์คครบทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น challenge ที่ขาดน้ำมันรถยนต์ ยี่สิบสอง คันกับการล้างรถอีกแค่ เจ็ด คันเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ยังต้องใช้เวลาอยู่ใช่ไหมงั้นก็มาเล่นสิ่งนี้กันหน่อยกันละกันนะครับ นั่นก็คือ ดี แอล ซี ฟรี มันก็คือตัว Party Time นั่นเองนะครับ เราเคยซื้อ Party Time เนี่ยเพื่อปลดล็อกตัวไอติมไปใช่ไหมแต่ว่าโซนปาร์ตี้เนี่ยยังไม่เคยอัปเกรดไม่เคยซื้อกันเลยนะอ่ะแล้วก็มีเงินทุนพอดีเลยนะครับ ปาร์ตี้เนี่ยจะมีจุดเวลาปาร์ตี้แล้วก็เครื่องกำหนดอ่าเครื่องจำหน่ายเวลาปาร์ตี้ใหม่สองเครื่องงั้นเหรออ่ะงั้นก็ซื้อมา อ๋อ มันอยู่ตรงด้านหน้าอะไรนะ ตรงแท่นสังเวยนี่นา โอเค งั้นก็ขอไปดูหน่อยนะครับว่าหลักการเนี่ยเหมือนกับตัวเกมปกติหรือเปล่า งอ โอ้ ดูนี่สิครับทุกคน คืออันเนี้ยเป็น ดี แอล ซี ที่ดีมากเพราะว่าร้านขายไอศครีมเนี่ยอยู่ใกล้กับจุดปาร์ตี้พอดี <laughs> ถ้าเป็นตัวเกมหลักเนี่ยจุดขายไอศครีมคือแบบอยู่หน้าปั๊มกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกสองวันก็จะเริ่มเข้าสู่เวลาปาร์ตี้นะครับก็หลักการเหมือนเดิมนะก็คือจะเป็นการเริ่มปาร์ตี้เนี่ยในทุกๆสองวันนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับจุดจำหน่ายเอ่ยนี่ก็คือเป็นการหาของตามนี้เนี่ยมาใส่เพื่อที่จะเพิ่มอ๋อเป็นการลดความโกรธเหรออ๋อด้วยความที่ว่าอะไรนะด้วยความที่ว่าที่แห่งนี้เนี่ยไม่มีค่าความนิยมนะครับทุกอย่างมันจะเป็นค่าความโกรธของพระเจ้าหมายความว่าถ้าเราใส่ของเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มคนมากขึ้นแล้วก็ลดความโกรธของพระเจ้าลงไปนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากผ่านไปสองวันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อหรือไม่ก็ถ้าผมสามารถหาเงินมาอัปเกรดได้เดี๋ยวก็จะอัปเกรดต่อกันไปด้วยเลยกันละกันนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปซื้อป๊อปคอร์นก่อน <laughs> เดี๋ยวจากนี้ไปเนี่ยก็แบบว่ามีสินค้าอะไรที่ต้องแบบคอยเก็บสต็อกเอาไว้ก็ต้องแบบพยายามซื้อซื้อเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยต้องใช้ในการจุดเติมอะไรนะเติมของที่จุดปาร์ตี้กันด้วยไม่แบบว่าจะไม่เติมที่ใน shelf ของเราเนี่ยมากจนเกินไปนะครับ ตึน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 มาตอนนี้รถทัวร์ก็กลับมาอีกครั้งกันแล้วนะครับนี่เป็นรถทัวร์ปกติที่ไม่ใช่โซนงานปาร์ตี้นะครับอ่าดีมากเข้ามาได้เพื่อนโอ้โหนี่เออเพิ่งเห็นว่าตอนลงรถเนี่ยก็ยังจะมีลีลานี่แน่ <laughs> เท่มากครับคุณพี่จะเท่ยิ่งกว่านี้ถ้าไม่ใส่หัวแปลกๆกันนะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็จะมีลูกค้าเนี่ยมาเพิ่มเติมในร้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวขอไปเช็คสต็อกสินค้ากันหน่อยซิเออเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเร็วเกิน <laughs> ต้องยิงใกล้ๆตัวนะครับมันจะแบบมีแรงดีดที่แบบว่าจะสามารถพาเราเนี่ยทะยานไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นอ่ะก็คือเวลาที่มีแบบอะไรนะมีลูกค้าทัวร์มาแบบนี้นะครับก็คือเขาจะมาที่ตรงบริเวณในตัวจุดขายของขายอ่าพวกเครื่องดื่มของขบเคี้ยวต่างๆนานาพวกนี้เขาก็จะมาใช้บริการกันแล้วก็จะรวมไปถึงลอตเตอรี่ด้วยนะเออลอตเตอรี่ตรงนี้นะครับคนที่แบบเป็นคณะทัวร์เนี่ยก็คือสามารถมาเล่นได้เหมือนกันนะครับอ่าตอนนี้เปิดอ่าเวลาลอตเตอรี่เนี่ยไปแล้วเก้าสิบสองชั่วโมงเหรอแล้วก็ได้เงินมา สามหมื่นแปดพัน <laughs> เออมันต้องอย่างนี้สิไม่ใช่เหมือนกับครั้งก่อน <laughs> ครั้งก่อนเรียกได้ว่าขาดทุนย่อยยับรอบนี้คือกำไรแบบเหนาะๆกันเลยทีเดียวนะครับยอดเยี่ยมมากแต่เงินตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ทำการอัปเกรดของขั้นต่อไปกันละกันนะครับเพราะตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้วนะตอนนี้นะครับแต่เราแล้วเนี่ยเหลือแค่สี่แล้วก็น้ำมันรถยนต์เนี่ยก็จะเหลือแค่สิบสามคันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ยังไม่ได้เล่นก็คือมันจะเป็นตัวเครื่องมือนะครับมันจะเป็นลูกกิ้งทาสีค้อนลมภูกันอะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวขอเคลียร์คณะทัวร์ก่อนเพราะว่าถ้าเราอาจจะแบบจะมีการใช้งานตัวคอที่จะได้การปรับเปลี่ยนตัวร้านเนี่ยจำเป็นต้องแบบมีการปิดร้านกันก่อนนะครับอ่าตรงนี้พนักงานแย่งที่ <laughs> พนักงานแย่งที่เฉยเลยกะว่าจะเติมน้ำมันให้ซะหน่อยเชียว ในที่สุดการล้างรถก็ครบ เจ็ดสิบห้า คันเรียบร้อยแล้วนะครับผลสรุปว่าสิ่งที่ทำช้าที่สุดเนี่ยก็คือ เติมน้ำมันรถยนต์ <laughs> เติมน้ำมันรถยนต์นี่คือช้าที่สุดกันเลยนะครับคือมันไม่มาเลยอ่ะ คือลูกค้าที่แบบว่าเป็นรถยนต์มาเติมน้ำมันเนี่ยน้อยกว่าฝั่งของเรือสินะครับคือเรือเนี่ยมาบ่อยกว่าฝั่งรถนะซะอย่างนั้นเฉยเลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ห้าคันก็จะครบทั้งหมด ของตัว challenge กันแล้วนะครับส่วนปาร์ตี้นั้นเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวแต่ว่าตอนนี้ ยังเคลียร์คณะทัวร์เสร็จยังวะ ตอนนี้คณะทัวร์อ๋อหมดแล้ว อ่ะตอนนี้คณะทัวร์ลงก็กำลังแบบขึ้นเรือจากไปกันแล้วนะครับไหนไปส่งเขาหน่อยสิ <laughs> ไหนอยู่ไหนเอ่ย แต่ตอนนี้ตัวเรือยังไม่ไปนะครับแสดงว่าต้องมีใครสักคนยังไม่ขึ้นอันนั้นป่ะ นี่ไงออกพอดีเลย <laughs> แหมมาไม่ทันนะครับอ้าวเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับมาตอนนี้เราก็จะ เดี๋ยวก่อนนะตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำการตกแต่งตัวร้านก่อนจะไปประมาณนี้รู้สึกว่าคงต้องรอจนกว่าจะต้องอัปเกรดกันเสียแล้วนะครับเออใช่ถ้าหากมีการอัปเกรดเนี่ยแล้วเราจะขยายใหญ่ขึ้นใช่ไหมงั้นก็เดี๋ยวทำการขยายให้สุดก่อนแล้วค่อยมาทำการ renovate กันแล้วกันนะครับ มาซี่วิ่งมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังทำการเติมน้ำมันให้กับคุณตำรวจของเรานะครับและนี่จะเป็นคันสุดท้ายของ challenge กันแล้วทำการเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยงานเสร็จสมบูรณ์นะครับอ่าตอนนี้ฟ้าเหลืองเอ้ย <laughs> ไงฟ้าเหลืองกันแบบนี้ละเนี่ยอ่าตอนนี้ก็ผ่าน challenge ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปว่า challenge ของตัว Tidal Wave ดี แอล ซี ตัวนี้เนี่ยมันคือเน้นไปที่การปลดล็อกปั๊มน้ำมันล้วนๆกันเลยนะครับอ่าตอนนี้ผมก็สามารถอัปเกรดปั๊มน้ำมันเข้าสู่เลเวลสุดท้ายเลเวลเก้ากันได้แล้วนะครับก็จะมีการปลดล็อกคอมพิวเตอร์แบบพกพาได้ก็คือเป็นแท็บเล็ตนะแล้วก็มีการต่อเติมพนักงานเนี่ยเพิ่มเติมกันด้วยก็คือตอนเนี้ยผมจะยังขาดอีกแค่หลังเดียวหลังสุดท้ายกันแล้วนะครับอ่ะเราก็ทำการอัปเกรดกันเลยดีกว่าปั๊มน้ำมันเลเวลเก้าใช้เงินไป สี่พัน เหรียญ นี่ทำการอัปเกรดปั๊มน้ำมันเข้าสู่เลเวลสุดท้ายกันแล้วนะครับมีอะไรเปลี่ยนไปว่าในตัวร้าน ในตัวร้านฝั่งนี้เหมือนเดิมเดะเลยและด้านนี้ล่ะ ด้านนี้ อืม ไม่ค่อยต่างจากเดิมนะ <laughs> รู้สึกว่าปั๊มน้ำมันเลเวลสุดท้ายเนี่ยจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมในเรื่องของตัวร้านค้าที่โอ๊ะ อ๋อมีหลังคาป่ะ เหมือนตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเคยมีหลังคาหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยมันมีหลังคามาเพิ่มเติมกันแล้วนะครับอย่างนี้นี่เองอ๋อไม่ใช่ดิรอบด้านเลย เออนี่ไงโอ้ อ้าว อ๋อตรงนี้ก็มีหลังคาเหรอ refill boat <laughs> แป๊บแป๊บหนึ่งนะ มันเกะกะการเดินทางเหมือนกันนะ <laughs> อ่าก็คือตอนนี้ได้มีหลังคาเนี่ยเพิ่มมาให้กับรอบร้านของเรากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตรงนี้ด้วย โอ้จะดูหรูหรามากขึ้น แต่ว่าการเดินทางโดยใช้ปืนใหญ่เนี่ยอาจจะแบบมีอุปสรรคเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็สำหรับเลเวลสุดท้ายในครั้งนี้เนี่ยมันก็จะมีของอีกสี่อย่างก็คือโกดังสุดท้าย มีห้องสุขากระดานโต้คลื่นแล้ว ห้องอาบน้ำโอ้เดี๋ยวก่อนนะแภาพมันอะไรนะตัวตัวคำอธิบายมันมันติดมากับตรงจุดกดนะครับ ก็อาจจะกดยากนิดนึงกันละเนอะซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอค้างไว้ก่อนกันละกันนะครับ เดี๋ยวขอมาทำการซื้อเครื่องมือกันก่อน ก็คือจะมีลูกกลิ้งทาสี สองร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ค้อนลม ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนั่นเองนะครับ ส่วนพู่กันเดี๋ยวเอาจริงพู่กันเนี่ยผมว่าคงน่าจะแบบยังไม่ได้ใช้ในตอนนี้นะครับ ก็ปล่อยไปก่อนกันละกันนะอ่ะตอนนี้เราก็จะมีอุปกรณ์มาเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ ซึ่งค้อนลมเนี่ยเราต้องทำการปิดร้านก่อนถึงจะสามารถทำการ renovate กันได้นะครับ กดตรงนี้ดูไม่ได้ด้วยหรอ ว่ากดดูไม่ได้ด้วยอ่ะงั้นก็ขออนุญาตปิดร้านชั่วคราวนะครับ ปิดตัวปั๊มน้ำมัน อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะตอนนี้ปั๊มน้ำมันทั้งหมดปิดไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับอ่ะแล้วกันก็ขอมาดี renovate หน่อยสิ นี่มันก็จะแบบว่ามีกำแพงอิฐกำแพงไม้กำแพงโลหะ blah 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 แต่ว่าอ๋อก็ยังเลื่อนหน้าต่างและประตูได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือสามารถสร้างประตูเพิ่มตรงไหนก็ได้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการที่เราทำการ renovate นะครับและหลังคาล่ะ หลังคา เอ๊ะ อ้าว อ๋อไม่เหมือนกับเกมหลักเหรอ อ๋อ อันนี้นะครับ เราปรับเปลี่ยนเสาได้ อ่ะ ปรับเปลี่ยนตัวเสา ปรับเปลี่ยนกับผนังได้ แต่ว่าหลังคาปรับไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าหากว่าหลังคาผมไม่สามารถ renovate ได้เนี่ย แสดงว่า แสดงว่าเราก็ควรจะเลือกหลังคาที่เข้ากับไม้ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะแบบขัดขัดกันไปนะครับ แล้วตัวเวิร์กช็อปล่ะ เปลี่ยนได้ไหมเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปเปลี่ยนไม่ได้ โอเค เวิร์กช็อปก็ไม่สามารถทำการปรับได้นะครับ เพราะการปรับเนี่ยมีเฉพาะปั๊มน้ำมันเท่านั้น แต่เรื่องทาสีล่ะ อ่ะทาสีทาได้ อ่า โอเค การทาสีนะครับยังสามารถใช้กับตรงบริเวณเวิร์กช็อปกันได้ ทำไมปุ่มมันแปลกๆ <laughs> สำหรับเรื่องการตกแต่งตัวร้านนะครับ เดี๋ยวขอไปทำในช่วงหลังไมค์กันละกันนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเลือกว่าแบบจะใช้ผนังลายอะไร เสาอะไร พื้นอะไรเนี่ย ผมคิดว่าน่าใช้เวลานาน ก็เดี๋ยวขอทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเจอกันใน part หน้า ซึ่งจะเป็น part สุดท้ายกันแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เราจะเข้าสู่การอัปเกรดปั๊มน้ำมันที่มันแบบทิ้งท้ายกันแล้วละเนอะ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว Party Time ที่ตอนนี้เนี่ยเราอัปเกรดไปแค่อย่างละเลเวลเท่านั้นเอง ซึ่งเราก็จะมาทำให้เป็นเลเวลสุดท้ายเนี่ยกันในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลย โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตะเน